สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนในทองคำ ค่าราคาทองคำคืนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำคืนนี้ นายมาริโอ ดากี้ ประธานธนาคารกลางยุโรป ระบุเมื่อวานนี้ว่า อี ซี บี จะทำการทบทวนในเดือนธันวาคม เพื่อพิจารณาว่าจะมีการดำเนินการเพิ่มเติมหรือไม่ เพื่อกระตุ้นเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ที่ระดับต่ำในขณะนี้ การแถลงดังกล่าวของนายดากี้ มีขึ้นหลังจากที่ อี ซี บี ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำเป็นประวัติการณ์เมื่อวานนี้ นายดากี้กล่าวว่า อี ซี บี จะยังคงตรึงวงเงินพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณที่ระดับ หกหมื่น ล้านยูโรต่อเดือน และย้ำว่า อี ซี บี อาจตัดสินใจขยายเวลาการใช้มาตรการ คิว อี ให้นานกว่าเดิม เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก ที่กำหนดไว้ เพื่อกระตุ้นการขยายของยูโรโซน และหนุนให้อัตราเงินเฟ้อเข้าใกล้อยู่ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่ได้รับการเปิดเผยเมื่อวานนี้ได้แก่ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกในสัปดาห์ที่แล้ว เพิ่มขึ้น สามพัน ราย สู่ที่ระดับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ราย แต่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้อยู่ที่ระดับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ราย ตัวเลขดังกล่าวต่ำกว่าระดับ สามแสน ราย เป็นเวลามากกว่า หก เดือนแล้ว ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ยาวนานที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี และเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานยังคงมีความแข็งแกร่ง สมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐ เปิดเผยว่ายอดขายบ้านมือสองในเดือนกันยายนพุ่งขึ้นสู่ระดับ ห้าจุดห้า ล้านยูนิต ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบอันดับสองในรอบ แปด ปี ยอดขายบ้านทะยานขึ้นไป ได้รับผลบวกจากอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำ และอุปสงค์ในตลาด ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญประจำวันนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ดัชนีฝ่ายจัดซื้อการผลิต และกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ